สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สบส.คุ้ยข่าว รู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ รอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข พบกันทุกวันอังคารและวันศุกร์ทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส ที วี ดอท ที วี ข่าวแรกวันนี้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพจับมือเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตพื้นที่ หก เดินหน้าขับเคลื่อนยุวอสม ดูแลสุขภาพประชาชนทุกกลุ่มวัย ดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข มอบหมายให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ร่วมกับเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตพื้นที่ หก และเครือข่าย จัดอบรมเชิงปฏิบัติการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ หลักสูตรยุวอาสาสมัครสาธารณสุข หรือยุวอสม เมื่อวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมา โดยมีแนวคิดในการขับเคลื่อนยุวอสม ในการพัฒนาศักยภาพยุวอสม ซึ่งได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีการพัฒนาหลักสูตรและแพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่ตอบสนองต่อการเรียนรู้ของเด็ก เยาวชน และผู้สนใจ ทั้งในระบบออนไลน์และออนไซต์ ได้แก่ ระบบลงทะเบียนออนไลน์เว็บไซต์ยุวอาสาสมัครสาธารณสุข Health Hero ในยุคดิจิทัล เพื่อเป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเครือข่าย พัฒนาหลักสูตรการเรียนรู้ออนไลน์ พัฒนาหลักสูตรพื้นฐาน แปด วิชา ปัจจุบันมียุวอสมที่ผ่านการอบรมพัฒนาศักยภาพและได้รับการขึ้นทะเบียนในระบบจำนวน เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบหก คน และในปีนี้มีเป้าหมายพัฒนาให้ได้ยุวอสมอย่างน้อย หนึ่งหมื่น คนครอบคลุมทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังดำเนินการจัดทำชุดสิทธิประโยชน์ เพื่อรองรับการพัฒนาและต่อยอดเครือข่ายยุวอสมให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น เช่น โควต้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา การมอบรางวัลยุวอสมดีเด่นในด้านต่างๆสำหรับเป้าหมายหลังจากการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรยุวอสม จะผลักดันให้บรรลุเป้าหมายร่วมกันคือ การขยายผลแกนนำเด็กและเยาวชนอย่าง Ambassador สู่การเป็นยุวอสมที่มีคุณภาพ ร่วมกันทำงานในการดูแลสุขภาพ เริ่มจากตนเอง คนในครอบครัว และขยายสู่สังคม ชุมชน และรวมพลังให้เป็นเครือข่ายสมัชชายุวอสมที่เข้มแข็ง เพื่อขับเคลื่อนประเด็นสุขภาพเชิงนโยบายต่อไปในอนาคต ข่าวต่อไป กรมสนับสนุนบริการสุขภาพจัดประชุมภาคีเครือข่ายอสมเขต สิบสอง เมื่อเร็วนี้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพโดยศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง จัดประชุมภาคีเครือข่ายอสมเขต สิบสอง ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาส โดยได้จัดกิจกรรมให้ความรู้แก่ประธานอสมระดับอำเภอและผู้แทนเรื่องการลงทะเบียนการใช้แอปพลิเคชัน Smart อสมการคุ้มครองผู้บริโภค ด้านระบบบริการสุขภาพการเลือกใช้บริการสถานพยาบาลและการให้บริการสอบเทียบเครื่องมือแพทย์ ทั้งนี้ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบสอง จะมีการจัดประชุมภาคีเครือข่ายเขตเครือข่ายอสมเขต สิบสอง ครบทั้งเจ็ดจังหวัดเพื่อพัฒนาแกนนำสุขภาพชุมชนในการขับเคลื่อนระบบระบบสุขภาพภาคประชาชนและพัฒนาศักยภาพเครือข่ายด้านสุขภาพที่มีอยู่ในชุมชนให้เข้มแข็งทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวของข่าวสารแวดวงสาธารณสุขแล้วพบกับรายการสบส.คุ้ยข่าวรู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจรอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุขได้ทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส ที วี ดอท ที วี วันนี้ดิฉันเพชรพิชารุ่งเรืองพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ